ว้าวไปเลยพุ่งไปเลย ใส่แว่นกันแล้วเหรอ บอกมือหน่อยบอกมือหน่อยไหนโชว์จับโฟมขึ้นมาหน่อยเลยจับโฟมขึ้นมาโชว์หน่อยเลย เยอะๆหน่อยสิคะไปพุ่งเหลาเลย ล้างหน้าก่อนไหมลูก ล้างหน้าก่อนว่า เป็นไงบ้างเนี่ยมาสัมภาษณ์หน่อย นี่ครับมีเจ้าหน้าที่ล้างตัวให้ด้วย ไงคะสนุกไหม ไปต่อเลยหน้าหน้าปืนเลย ว้าว พุ่งลงไปเลยพุ่งหายลงไปในโฟมเลย วันทูทีแล้วโผล่ขึ้นมา หายไปแล้วครับ ว้ายตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร มนุษย์อะไรเนี่ย มาดูหิมะ ว้าย
ต้องการแว่น ทางซ้าย ทางซ้ายไอ้ทางขวา
เฟรมน้องเฟรมวิ่งแล้วมุดมาโผล่ให้หน้ากล้องแล้ว เนี่ยมุดมุดใต้โฟมมาแล้ว ไหนพี่ก็ล้างก่อน ครับมีเจ้าหน้าที่คอยล้าง ไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วครับพุ่งพุ่งมาโผล่ที่ป้าเลยน้องเฟรม พุ่งมาโผล่ที่ป้าเนี่ย นี่ครับเป็นปืนยิงโฟม มุดลงมาแล้วครับ หมุดมาแล้วครับมุดลงมาครับอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ววาย เว้ยตัวอะไร ไปล้างอีกทีเปล่าไปล้างอีกทีเปล่า
นั่งตรงนี้ให้แม่ดูหน่อย นั่งตรงนี้ให้แม่ดูหน่อย นั่งลง
มามามาถ่ายรูปกันลูกน้องเฟรม เฟรม เฟรมโบกมือหน่อยแล้ว
วิ่งค่อยๆเดิน อิง ไปล้างเลย อิงโกยมาเยอะๆแล้วมาให้ม้าถ่ายรูปหน่อย
ครับหมดเวลาแล้วครับ นี่ก็น้องเฟรมเล่นอยู่ที่ เทอร์มินอลนะครับ แถวบ้าน ล้างตัวแล้ว ไงบ้างคะ สนุกไหม
ไปเล่นอันอื่นต่อเลยได้ไหมแต่แต่ว่าทำไมมันแป๊บเดียวเองอะ
สัมภาษณ์กัน ฮะ
ทำไมแป๊บเดียว
ก็อย่างละสิบห้านาทีครับ มีอะไรบ้าง
สิบห้านาทีไวมากเลยเหรอ
ใช่ ใช่ ใช่
ทำไมวัน
อันนี้ อันนี้น้องเฟรมเล่นอะไรครับ ปาร์ตี้โฟม
ที่โฟ
แล้วก็มีสวนน้ำ
แต่อยากไปเล่นอันอื่น
แล้วก็มีสไลเดอร์
ป๊าป๊าไปหาใบเสร็จมาจองเพิ่มได้ไหม
เขาเต็มแล้วลูก เขาไม่ให้จองเพิ่มแล้วค่ะ
ใช่เหรอแต่เขาไม่เอาป้ายออกแล้วนะ
โอเค โอเคลองไปถามพี่เขาดูก่อน
เขาเอาป้ายออกแล้ว
โอเค
เต็มเลย
โอเค
ฝั่งนู้น
เป็นไงมั่ง เป็นไงมั่ง เต็มหมดแล้วลูก อ่ะ ลองเดินไปถาม เนี่ยเขาแปะป้ายแล้วนั่นไง เออ
อันนี้ยังไม่แฝงอยากเล่นต่อ
แม่ฝนนั่งรออยู่ ใน ใน
เล่นต่อไม่ได้
หมดแล้วลูก
ทำไมมันแป๊บเดียวเองอ่ะ
แล้วก็อันนี้มันมีอีกรอบไหมล่ะ ลองถามพี่เขาเดี๋ยวปาร์ตี้โฟมอ่ะ จะได้เอาอีกหนึ่งใบเสร็จมา มาต่อ สระว่ายน้ำครับ มาแล้ว <laughs> เฟรมอยู่ที่ไหนลูก เอาอุโมงค์น้ำแล้วครับ เฟรมเล่นอยู่ที่ไหนคะ
ไม่รู้
เทอร์มินอล
หนูเล่นอยู่ที่ไหน
เทอร์มินอลค่ะ
หนูเล่นอยู่เทอร์มินอลมีสามอันวันนี้วันสุดท้ายแล้วด้วย
วันที่อะไรเท่าไหร่คะ
วันนี้วันที่สิบเจ็ดค่ะเขาเปิดตั้งแต่วันที่
เมษา
สิบ
สิบสามสิบเมษา
สิบเมษา ไอ้เขาเปิดตั้งแต่ เก้าเมษาแล้วค่ะ
ค่ะ แต่น้องเฟรมต้องไปช่วยป๊าป๊ามาม่าขายของกันเนาะ
แต่วันเนี้ย ขายของก็เลยเหลือวันสุดท้ายแล้ว
โอเค
แล้วดีวันนี้เขาบอก รอบหมดแล้วแต่พี่เขาให้
ใจดีนะ
ใช่ส่วนเฟรมอ่ะได้เล่นอันนี้แล้วพี่เขาใจดีเฟรมก็ได้เล่นอันนี้อีกไม่งั้นเฟรมได้เล่นแต่โฟมอย่างเดียวค่ะ
ค่ะ ใช่
ไปโฟมแล้วก็จะไปโฟมอีกรอบสามทุ่ม
โอเค ขอตัวไปเล่นก่อนไหม เดี๋ยวจะหมดเวลาก่อน ขอตัวไปเล่นก่อน
โอเคเดี๋ยวเล่นอันนี้เสร็จไปเล่นโฟมต่อสามทุ่ม